โอเค วิธีการถอดตัวซัพพอร์ตบ่าไหล่ของ Osann รุ่น Flux นะคะคุณแม่ อันดับแรกค่ะ ให้คุณแม่ผ่อนสายเข็มขัดให้สุดก่อนแบบนี้ แล้วปรับพนักพิงขึ้นนะคะ ปรับขึ้นให้สุดความสูงเลย คุณแม่จะเห็นว่าตรงนี้แยกจากกันแล้ว ทีนี้ให้คุณแม่ปลด ทีละข้างนะคะ อ่ะ ปลดตัวนี้ออกก่อน ปึ๊บ ทีนี้ให้คุณแม่พลิกมาดูด้านหลังค่ะ ตัวคาร์ซีทนะคะ สาย belt ตัวนี้เขาจะค่ะ ให้คุณแม่ปลดตะขอตรงนี้นะคะ ปลดตัวสาย belt ที่เกี่ยวอยู่กับตะขอนะคะ เราค่อยๆปลดออก จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ให้คุณแม่พลิกตัวคาร์ซีทกลับมาที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ที่เขาเกี่ยวไว้ คุณแม่ค่อยๆผ่อนสาย belt ออกนะคะ หรือว่าอ่าถ้าเวลาที่คุณแม่แกะโครงแล้วตรงนี้เขาจะมีกระดุมอยู่ ให้คุณแม่ดึงออกก่อนแบบนี้ค่ะ อ่ะ ปึ๊บ ดึงสายตัว belt ตัวนี้ออกนะคะ ก็จะเห็นว่า belt อันนี้มันยังเกาะอยู่ เขาจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ให้คุณแม่ดึงตัวเหล็กตรงนี้นะคะ ตัวเหล็กที่เกี่ยวอยู่ ค่อยๆดึงนะคะ อย่างงัดแรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆถอดตัวสาย belt ออกมา ค่อยๆดึงนะคะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ เขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้ พลิกกลับมาด้านหน้า อีกทีหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็คือคุณแม่สามารถนำไปซักได้เลยนะคะ ก็สามารถซักเครื่องได้แต่ไม่แนะนำให้เข้าเครื่องอบร้อนนะคะ ค่ะ ส่วนวิธีการใส่กลับคืนก็ไม่ยากค่ะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณแม่ซักคุณแม่แกะอยู่ ประกบเขาเข้าให้เรียบร้อย แล้วก็ช่องเดิมนะคะ ช่องตรงนี้ อ่ะ คุณแม่เอาตีนตุ๊กแกออก ปึ๊บ คุณแม่จะเห็นช่องเล็กๆอยู่ ให้คุณแม่สอดตัวสายกลับเข้าไปโดยที่เอาตัวนี้นะคะ สีเทาไว้ด้านหลัง โอเค สอดกลับเข้าไปตามช่องได้เลย อ่ะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เขาจะมีสายตัวนี้ก็สอดเข้าไปเหมือนกันนะคะ คุณแม่จะสอดตัวสายตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าคุณแม่ถนัดเลย ทีนี้ให้เราพลิกโครงด้านหลัง โอเค สายเขาก็จะออกมาแบบนี้ อ่ะ คุณแม่ดึงตัวสายเบลต์ลงมาก่อน หลังจากนั้นนะคะ ตัวสายซัพพอร์ตไหล่น้องนะคะ เขาจะอยู่ในลักษณะนี้ ให้คุณแม่ทำเหมือนตอนถอดเลย คือดึงเหล็กตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ใช้มือง้างนิดนึง อ่ะ แล้วใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อันนี้อาจจะใช้สองมือช่วยค่ะ โอเค จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ก็คือสอดกลับเข้าไปแล้ว ตัวนี้ถ้าเกิดว่าระหว่างที่คุณแม่ใส่แล้วเขาแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเชื่อมกับตัว พนักพิงของน้องค่ะ สามารถเลื่อนได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ปรับระดับได้ หลังจากนั้นก็ตัวตะขอนะคะ ให้คุณแม่เอาสายเบลต์ค่ะ เกี่ยวกับเข้าไปในตัวตะขอเหมือนเดิม สอดแล้วก็เกี่ยวค่อยๆเกี่ยวนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณแม่มา เช็คความเรียบร้อยที่ด้านหน้านะคะ ก็คือ เราจัดผ้าจัดองค์ประกอบผ้าให้เหมือนเดิม ปึ๊บ โอเค แล้วก็ลองขยับสายเข็มขัดดูนะคะ อ่ะอันนี้ก็ใช้งานได้ปกติ ลองดึง ลองปรับดูค่ะ อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ ลองดึงดูสักรอบสองรอบค่ะว่าเราใส่แน่นแล้วหรือยัง โอเค เรียบร้อยค่ะ